โอ้ยมันสิมาอีกอยู่พ้นนะพูนทั้งผ้า ลูกอา สบายดีท่านผู้ชมนะใส่เขาแบกน้ำลงเลยจ้าวะ โอ้ เขาบเขา เขาบ่ได้แบกน้ำลงกับเขาเอาลง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านวันนี้ได้คนงานพี่น้อง โทรเมื่อทางบ้านให้อาหารแล้วเขาก็มาเองพี่น้องขี่รถจักรมา มาลกแล้วก็มาเอิ่นมาดำได้พี่น้องเลย ดูดน้ำจะน้ำเพราะว่าน้ำน่ะเต็มไหเต็มคันอยู่แต่ว่าช่วยมาแล้วมันสิบกเพราะว่ามันแดดแห้งท่านผู้ชม กับช่วยมามันสิบกแล้วก็มาเอิ่นมันสิบกพี่น้อง เพราะว่ามันแดดแห้ง เจตวนก็มาพี่น้องว่าแต่โทษดอกนั่นนะ โทรหาเจดำว่าเลี้ยงงัวว่าซะค่าเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวไปโลด
แต่เรื่องลายหลังแหละครับพ่อนอน
มันพออยู่บ่
คอย
เสียแต่อยากมีหยาบ่
บ่มีอะไรให้นี่นะให้ที่ยังที่ลึกที่ละ
เสี่ยวเจ้าเดิน ยินบ่หว่านก้ามีหยานะ เสี่ยวเจ้าหว่านก้ามีหยา
ขอเยอะค่ะ
บักด้าได้มาขี่นี่เออพออีเอิญหว่าน
ต้องบอกเก็บเนี่ย
ของแนวอัน
ตอนเราค่ะฉันบอกมาเก็บเนี่ย
โอ้ย บ่ได้ลงมาแล้วเฮ้ย
เบิ่งมัดก้าบาดรถ
ปลาน้องหนึ่งอุ้มบ่ขึ้น <laughs> ได้ผู้จักซิบแล้วก็
ไปหิวนะอันหิวก้าวขึ้นมาด้วยนะพูด
เกือบ
หิวก้าวขึ้นมาชนะนะเขาเจ้านับแล้วบ่อยู่ลุงนะ
โอ้ยเป่งลงเลยโลด
เป็นยังดูแต่เฮงยังไม่ได้ทั่วให้นี่ก็ได้
ค่ะ
มันคือมันขืนบ่
บ่นะ
อ่า
ไปเพิ่มมันยัง
ยังบ่มีน้ำอยู่
เหตุอะไรเฮ้ยโนน
ตา พอมึง ตานี่ใช่ว่าหยากระดกกระโดดไทยนะ
ของเวลาค่ะนะพัดบ่ดกหญ้าขึ้นค่ะโลก
อืม
ก็เก็บหญ้าขึ้น
เฮาบ่ได้ไทยบ่ได้ไทยพูดบ่แน่ไปมัดเอาแน่นะ ต้องคอยลุกเข้านี่
ต้องหน้าบ่
เป็นได้แตง
นะ
ลกมวนบ่
เออง่ายอยู่
โอ้ยจะ
อืม
ของหัวมันเลือกเอาเนาะ
ไฟผ้า จะไฟผ้าเห็ดเห็ดหน้าบน
มันไปเลือกเด้
เห็ดหน้าบ่ไทยหุบเขาว่า
ก็คือให้ลุ่มนะไปเลือกโอ้ยมันมีแต่กาบ่พอลอยแล้ว
เจ้านั่นสิได้ลบอยู่เด้
เออลกก็ลกนะบ่ยากดอก
เฮ้ย
อืม
แล้วแล้วให้นี่ได้ลบเลย
ลกก็นี่ก็
เห็ดหน้าบ่ไทยหุบ มันก็มีแต่หญ้าแล้วใครเคยกะไทยเอากะลูก
ลกกาบ่ได้ยากแล้วลกกา
แดดออกมาเพราะว่าบกลงบกลงน้ำในไหหน้าก็ได้
ก็ยัง
โอ้ยคนเฮากระโต
กำมือมันใหญ่มันหัวมัดมันใหญ่ที่
ดำนารอบแรกของปีพี่น้องลูกกาดำนา ฮะ
เฮ้ย มึงเฮ็ดจะได้คือไว้
<laughs> โอ้ยแท็กได้เสี่ยวได้มื้อนี้นะ เสี่ยวบ่น้องชมพู่
ลูกกาจะมาว่าน้ำ ว่าน้ำมันซึ้ง
<laughs> จะคือบ่หาผู้บ่าวมานำแหน่บ่
ฮะ
คือบ่หาผู้บ่าวน้องชมพู่มาโลกานำแหน่
ถ้าหาเงินก็ว่าก็ได้
อืม อืม
มายังมันสอ
ผู้บ่าวอยู่ในบ้านนี่โอ้ยเขาเป็นลมเป็นแล้งเบิดล่ะ
อืม ถ้าลูกชายไปใช้แต่ก็เห็น
บ่มีผู้บ่าวได้ในบ้านนี่นะ
เห็นงานบ่
เขาไปกรุงเทพเบิด
โอ้ยอย่าเห็ดจักเถื่อ หน้าบ่ไทยมาตกกะใส่
กะไทยนั่นแหล้ว
กะยามมาปานนั่ง
ห้องหมองหน้าเขามันบ่ตั้งบ่มีหญ้าเนาะอันนี้เพิ่นหญ้าหลาย
เปลี่ยนใหม่เด้อแบบหน้าบ่พี่พวกคันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ จะตกใส่ที่น่ะ
จัก เออเออแป๊บนึง โอ้ยเจ๊คนสวย เจ๊คนสวยมาส่งแนวกินพี่น้องสั่งหมูมาสิละ หมูสู่เขาอากิน โอ้ยมาไว้ทันใจอะไรเนาะคนสวย อืม อยู่ในน่ะ อยู่ในสีขาวลาย อันกระเบื้องแผ่นใหญ่นะมันแพงเธอ
ได้จะคนเลยคนลงงานกันนะ
นะหาคน หึ ป๊าดพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะว่าผมยังว่าได้วีเลย
เสมางามมาสวยมาเลิศแท้บ่บ่ได้เห็นแตะเหิง
ยังว่าได้วีผม
บ่ได้เห็นแตะเหิงสมางามแท้ได้ได้หาคน
ได้จะคนคนโลกันนะ เจ้าจ้างได้ไรเอ่ย
คู่หาบาท
เพลงเนาะ
แพง
อยากเพลง
อืม
โลกเอาเองโลกกลางคืนมันจะบ่ฮ้อน
อย่ามาเว้าขนาดสิย่างนี่สิบ่มีแห้งเลย
เออได้ข่าวอยู่
สั่งเด้อสะออนเด้ จะเป็นงามงาม
ขอบใจ ยังว่าได้วีผมอยู่
งามแต่หัวจรดเท้าไม่มีวันจางค่ะ <laughs> ส่งแนวกินถึงถี่พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเขาจะสั่ง
<laughs>
อันนะพี่นางถามมาไปยังเดี๋ยวสาวจะไปส่งไปส่งของกินก่อน
บ่แม่นบ่แม่นว่าเอาได้ งามขึ้นกว่าเก่า
อีลีนะเติมอันนี้มา
เออ สัมโพสัมโพ
เติมน้ำอันนั้นได้เอื่อย
สัมโพเอื้อจังว่าเอ้า
เติมน้ำอันอันนี้ได้อันคำบายอันนี้มันมาน่ะ
อยู่ไส
คำบายบ้านเฮานี่นะ
หาแล้วเติมอยู่ไส
ในเฮือนนั่นแหละมันมาเติมให้มันถือลงมานำมันสิลงมาบ้าน
โอ้ เออหูจักไปเบิดเลยเนาะ
เลย อันเอออันมันมันกับพอฟังมันบ่คืออัน ส่งของ
เออ <laughs> งามขึ้นแฮงอหลีนะเออ
เออ
งามขึ้นกว่าเก่า
พอเลยมาเติมให้เข้ามาเพราะมันโว้เขาเฒ่าแล้วมันโว้พะในเอื้อย
เออแม่นอยู่
อืมเขาเฒ่าแล้วมันลงได้เจ้านั้นเจ้ายังเต็มอยู่ของเจ้าเจ้าตุ้ย
อืม อืม
เฮาผัดจอยลงแล้วมันโว้เขาเฒ่าแล้ว
อืม อืม
แล้วมันมาเติมให้นั่นข้างละซีซีครึ่ง
ข้างละ
ซีซีครึ่ง
เงินน่ะ
อ่า นับมันก็เด้อห้าพันกว่าบาท
ครั้งหนึ่งนะ
โบรวมสองถัง
โอ้อืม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 
ห้าพันห้าเออเออห้าพันหก
เออ
รวมทั้งหมดมื้อนะเขาจ่ายประมาณเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันหก
อืม
พอเขาสีดอันนี้ใจตาเขาก็มันเริ่ม
คนปกติก็งามอยู่แล้วไปเฮ็ดไปแห่งก็งามสั่งเด้สั่งคนงามสั่ง
อย่าพา
<laughs> สั่งแห้งแห้ง
ขอบใจเด้อเว้ย
<laughs> ซอกหาให้เด้อเนี่ยว่าวนะ
เดี๋ยวเขาส่งมาให้เด้อ
เกิดมาหาเจ๊คนสวยพี่น้องว่าวเพลินเลย คนสวยค่ะ ทั้งสวยทั้งวาจาดีพี่น้องเอ้ยเว้านัวหัวม่วน อ่าเมื่อเช้านี่เมื่อใส่บาตรพี่น้องเนี่ยพ่อใหม่มาอยู่เนาะ หลวงพ่อคนใหม่มาอยู่ พอที่แท็กก็ได้เสี่ยวพี่น้องเอ้ย เพิ่น เพิ่นเป็นแบบสาวเอื้อยนั่นแหละเนาะ เอิ้นพอที่แท็กเฮ้ยเฮ้ยเสี่ยวเสี่ยว อันนี้คือก่อไว้พี่น้องเนี่ยออมตะกะ เจตวนก็โห้ยหาวพี่น้องเอ้ยว่าแต่โท เพราะว่ากะเพิ่นบ่ทันพอดำอีกอย่างก็น้ำบ่มีว่าซั่น เจ้าดูดน้ำใส่ให้ได้เฮ้ย
ให้มีแล้วนะมึงมีน้ำจะคือจะ
อ้าวแม่นมันหัวบ่
ไปจากก็เลยก็ไม่มี
น้ำไปก็ก็ไปจะมานั่ง ลงมาตลอด
พูนน้ำทั้งลุ่มพูน สิได้พอซองร้อยอยู่บ่กล้าตาหนึ่งนี่นะ
จัก ตุกไปก่อนรู้จัก
พ่อหน้ามึง
กะหันเด้ตาหนึ่งกำลังหวานผุย <laughs> มันนี่คือบ่คึมวะ
หืม จักว่ามันก็แดดละ
หมอเป็นยังไงที่เด็ก
<laughs> อืมแต่แม่นพะโลกล้าไว้เนาะ ผู้เสือดำน่ะเป็นพวดพวด
ไม่บอก
อืม ลงมายังอันนี้ฮะ ป้าแดดแห้งขนาดพ้นยังสิมาอยู่ได้นี่นะ พ้นยังสิมาอีกอยู่ มันแดดฮ้อนปั้นนี่นะ เอาก็สิขึ้นไป เฮ็ดกินถ่าคนงานพี่น้องสิลาบหมูสู่คนงานกิน นี่หนาน้ำถ้าพี่คือหลายเด้อเฮ้ย
มาลกไว้มื้อแลงฝนตกเขาจะมาดำซะ
ดำเจ้าก็ดำเอง
ฮะ
เจ้าก็ดำเองไหว
ไปดีพี่น้อง โอ้ สิดำไว้บ่โหผู้ที่เมื่อดาบ่โนสุภู
เมื่อแต่ฝนตกเขาดำหน้าเองเมื่อดำแล้วกู้ให้มาแรงให้ ฝนตกมือก็ออกดำหน้าตะพองอยู่นี่ก็มัน
ห่าน
ดีเฮานำเมื่อฮะ
ไปเนาะ
อ่ะ
มันข่าวพอดีปัดแห้ง
ผู้ที่เฮาเมื่อฮะไอ้หัว
เดี๋ยวน้ำกับพี่น้องเต็มไหเต็มคัน
มาที่ว่า ถ้าหนูเราจะต้องเริ่มแรงอื่นก็ถือว่าโอกาส
ก็กะคืองามตรงนี้น่ะ ขีดนะพอดี
มันพออยู่เฮ้ย
โอ้ลกง่ายๆแล้ว งามมันกะบ่เคยเห็นงามที่เคย
<coughs>
ลกแต่เช้าๆพู้นไปหามัดผู้เขา
รถพวดๆไปดูค่ะ
บ่ได้มันยัง น้ำบ่ทันได้อันนั้น
เขาว่ามันอยากหยาบเจ้าบหวานพุยใส่อีก
โอ้ มันขาดบ่แห้งมันก็ได้
อ่าแดดอันตรขัดอะไรบ่ได้ด้า ได้ได้ด้าขึ้นนะ อิ๊ช อิ๊ช ช่างมัน เข่ามึง อิ๊ช กะสิบ่มีบ่ผู้ผู้บ่ทันดำบ้านโนนชมพูน่ะ สมมุติฝนตกน่ะ
บุกดอก
แน่
วานจ้ะนี่นะ
นั่นแหละยังวะ
ขานี่คือจะไปได้ดับง่ายมัน อืมจ้าผู้ขายมันออกว่า
<laughs>
ยังได้ไล่ไก่อยู่จ้าผู้ขานะ
อืมแล้วว่ายังได้ไล่ไก่อยู่
งัวจะกองแต่ งัวอัน เขาบ่ผูกงัวมัน
อ่ะพี่น้องขึ้นก่อนบัดนี้
มันเราผูกงัว งัวใครชิ้นเหรอ
เก็บภาพกับเพียงสนิทพี่น้อง พอกันคลิปหน้าจ้า เมื่อแรกแหกมันพี่น้องเลย เมื่อวานนี่สิเว้าพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง ไปลองเบิ่งโลกาน้ำเจหนวดได้ผู้หาหมัดกับสะสุย มาก็คือได้เจ็บท้องพี่น้องเลย น้อย แล้วกันว่าซั่น บ่ได้กินข้าวกินน้ำดอกว่าซั่น เจ็บท้องพี่น้อง แต่ย่างเขายังยอมยอมย่างแล้วนะบ่ได้ย่างไว จับเจาะไป พอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีเด้อ เต็มหน้า